ศัยกันอยู่
อืม
มี Facebook ของคุณวรวุฒิเพชรทองซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
ได้อธิบายได้เล่าเรื่องให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับคุณนันทิยาครับ
ค่ะ Facebook ของคุณวรวุฒินะคะบอกว่าชนวนก่อนเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันที่รามคำแหงมีน้องนักเรียนม.2 ค่ะเดินเข้าไปในเต็นท์ที่ผมปราศัยอยู่บนเวทีประมาณ 6-7 คนน้องก็มาตะโกนอยู่พักหนึ่งซึ่งผมจับใจความไม่ได้ว่าน้องพูดว่าอะไรทำให้หลายคนไม่พอใจ ก็ถ้อยคำก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังนั่นแหละค่ะหมารับใช้หมารับใช้อะนะ
เนี่ยกลุ่มนี้ เด็กม.2
เด็กม.2 นะคะก็ตะโกนใส่คนใส่เสื้อเหลืองอะค่ะคุณวรวุฒิก็บอกว่าผมอยู่บนเวทีก็พยายามจะพูดกับน้องว่าสิทธิเสรีภาพที่น้องกระทำอยู่สามารถทำได้แต่ไม่ควรโจมตีด่าทอจาบจ้วงสถาบันเพราะน้องเกิดไม่ทันยุคที่พระมหากษัตริย์ทรงงานข้างหน้ามีการชุมนุมน้องไปร่วมได้แต่ไม่ควรมาแสดงอะไรตรงนี้น้องชุมนุมมาหลายเดือนและหลายครั้งวันนี้พี่ขอออกมาปกป้องสถาบันแต่แค่วันเดียวที่พี่ไม่ แค่วันเดียวพี่ไม่มีสิทธิเสรีภาพหรอและการนัดชุมนุมก่อนหน้านี้ตั้งหลายวันทำไมถึงมาจัดตรงกันนะคะแล้วตอนนั้นบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยคนในเต็นท์ก็เริ่มไม่พอใจที่น้องไม่ยอมไป
ครับ
แล้วก็มีการไล่น้องออกไปแต่ว่ามีมวลชนของน้องก็มาสมทบกันที่หน้าตึกอธิการบดีจึงเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะคะคุณวรวุฒิก็บอกว่าผมไม่มีจุดประสงค์ให้เกิดความรุนแรงแต่แค่ต้องการออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ก็นี่เป็นชนวน
ครับ
นะคะเป็นชนวนต้นเหตุแล้วก็นำไปสู่การที่กลุ่มคนที่ออกมาปกป้องสถาบันเนี่ยก็ ฝ่าแนวตำรวจเข้าไป
ครับคือพอมันมีเรื่องการยั่วยุมีการด่าทอกันปุ๊บมันก็มีเรื่องอารมณ์ซึ่งมันจะบางคนเนี่ยก็คุมตัวเองได้คุมไม่ได้ก็เกิดเหตุปลายทางอย่างที่เห็นอันนี้
ค่ะ
เอาพูดกันแบบ ไม่ต้องหลักการอะไรมากเนี่ยคุณนันทิยาคือ คนเนี่ยเขาก็บอกโอ้อยู่ๆแล้วเอาเด็กม.2 อ่ะ
อืมอืม
มาตะโกนด่าว่าเป็นหมารับใช้หมารับใช้เนี่ยแล้วน้องในนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กรามคำแหง
ค่ะ
คือบางทีมันก็จะมีเรื่องของเฮ้ย นี่ที่พี่นะ
อืมอืมอืม
แล้วน้องมาด่าอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วคนที่อยู่ฟังการปราศัยอยู่เนี่ยมันก็คงมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนแหละไม่มีใครมีสิทธิ์ไปทำร้ายใครตามกฎหมายไม่ได้อยู่แล้วแต่เราพยายามพูดให้ฟังถึง
ค่ะ
ธรรมชาติว่าเมื่อมันมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่าใครผิดใครถูกอันนี้ก็ว่าไปตามพยานหลักฐานว่าเส้นของกฎหมายอยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องว่ากันไปตามนั้น
ค่ะ